ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
กับผมแจ็คแป๊บปั่น
เออ <laughs> ครับผม มักรอครับ มื่อนี้ไปใส่ตายป่าเนาะ
กระต่ายป่าครับอยู่นาแก
กระต่ายป่า
กระต่ายป่าอยู่นาแกครับ
ไปจะค่อยคำพูดดิ
งานมักเลาะ
ไปหกคน
ทีมงานมักเลาะ
ไปหกคน โอ้ย เตรียมฝ้าขนาดไว้เฮ้ยฝ้ามา นี่โต้โต้หันมาดู นี่นะครับ ยานพาหนะเฮาครับ มอไซค์ซิ่งครับ
ตอนที่เขาถ่าแบบเซนโตนะครับเขาสิมาแบบแนะนำตัวสมาชิกนะครับ
ครับผม
นี่ครับเซียนทีมนะครับอันนี้นะเซียนทีม เปิดเห็นหนาดิเออ
นี่คนต่อไปครับคนต่อไป
ตัวสุดนะครับนี่เซียนเวฟครับนี่เซียนเวฟครับผม เคยเห็น อันอยากเห็นเซียนเวฟแสดงละครนะครับ ไปเปิดเบิงนะครับคลิปแรกครับ ต่อต้านยาเสพติด เห็นแน่นอนครับนี่อันนี้
ไป
นักแสดงรับเชิญเขานะครับเซียนเวสนะครับเซียนเวส เซียนเป็นทหารเหรอครับตอนนี้
เอามันมาเลย
ครับเซียนโตมาแล้ว
โตโตซ่าสุดเลย
เฮ้ยมึงเอาอย่างอยู่อะ
ไปนะครับซื้อเสียง
ซื้อใส่ ไปซื้อน้ำแข็งอีก
ท่านไหน
ไปซื้อน้ำแข็งให้ยายนะครับ ตัวนี้นะ ตัวซ่าสุดในกลุ่มแล้วครับ
เอาครับ จอดพักครับผม จอดพักครับ
เอาไปซื้อของเลยปะ
ใกล้จะฮอดแล้วครับ เลี้ยวเข้าตรงนี้ครับ ครับนี่เลี้ยวซ้ายไปทางนี้เลยครับ ไปห้วยก้านเหลืองก่อนนะครับ เลยก่อน เลยห้วยก้านเหลืองก่อนครับมาอยู่บ้านห้วยแคนด้วยครับ ตำบลก้านเหลืองครับ ผมอยู่อำเภอนาแกแล้วนะครับ ตอนนี้พักกินก๋วยเตี๋ยวกันครับ เฮ้ยกระดาษตกว่ะ มันได้เสียโต้
ครับผม
ตายป่าปีจมงวะ
บ่าย 3ครับ
ครับ ไปสาม
สองอะไร มาเที่ยวนำกันหลายๆนะครับ
ครับผม
เที่ยวชาตินี่ไปเที่ยวชาติใดครับ
ครับผมซาดหนาบ่มีครับซาดนี่
จวดอย่างเดียวครับ
ครับผม ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกว้าว บรรยากาศดีครับอบอุ่น สั่งยัง
ยังมึงเหรอสั่งอะซุมตูกูสั่งสองคนนะกูบ่รู้
เอาครับเมื่อกี้กินก๋วยเตี๋ยวแล้วเด้อครับ เอาไปต่อกันครับ ตอนนี้เดินทางต่อ ไปห้วยก้านเหลืองกันครับผม โอ้วิวดีว่ะ
บ้านตอนเจ้าส่งคลิปมาเขาบอกให้ตรงไปบอกเขาบ่ให้เข้า
แม่น
เขาบ่ให้เข้า
ฮะ เอา ข้านหวยก้านเหลืองแล้วครับ มันมีหยังกันกับประจัก โอ้โหเราถึงแล้วครับโอ้โห
มาแล้วธาตุพนมครับ
ไม่ครับมา
ให้ไปที่แบบ ฮอดแล้วครับมาตามเข้ามาแต่ก็
มาเบิ่งวิว
คนหลายว่ะ เฮ้ยเย็นเลยนะ อากาศเย็นแล้ว เพื่อนไปอันนี้บ่เพื่อน
ไปใช้แฟน
อันผู้แห้งนะไปทางนี้ขึ้นตรงไปเขา
อันนี้ไปใส่อันนี้ไปใส่
เขื่อนหยังนะ บ่แม่นนะ เขื่อนเป็นหยังนะพี่
นี่นะครับ
คือกับห้วยก้านเหลืองนะ
สมาชิกเฮาก็ มีส่ำนี้นะครับมา
ชื่อหยังจำได้ปะนี่
ด้วยรถครับ
เป็นกูลมเม่นมันอ่ะ
ใส่หม่องแคมปิ้งเขาไหนใส่
ไปใส่ต่อฮะ
เขาอยู่นี่
เอากันนี่แหล้วบ่แม่นติจริงนะ
บ่ว่าหม่องนอนนะ
เด้
บ่กู
อันนี้หาแต่กล้วยด่าง
มีซื้อคำนี้แหละใช่
ไปนะครับ
มีแต่กล้วยป่านี่นะ
เป็นนะครับมาไกลนี่ข้างบ่ครับวิว
เออดีดีดี
ทางเขามากับ
กูเห็นมุมแล้ว
สุดยอดครับมันยาม
บันมาไปเลยนะ
กล่องไทยวะหรือว่าเอามาอันนั้นซื่อๆ
ฝนตกกับระวังเลยนะครับเดี๋ยว แสลงครับ
ตั้งไว้ซื่อ
ครับกระต่ายป่าคาเฟ่คาเฟ่
อุ้ยเอามึงบอกอีสานหน่อยไหมเฮ้ย
ฮะ
มึงบอกอีสานดิ
ถือว่าอีสานอยู่ตอนนี้นะ สมมุติผมมันกับเขาก็คลิปแล้วมันก็ตลกนั่นแหละครับ
มึงก็เว้าไปเลย
ว่าต้องตลกหลายนี่นะครับหม่องจุดไฟ
ผม
ไผสิมานี่
บอกไปเลย
ต้องโทรจองน้ำเขาก่อนนะครับบ่แม่นมามั่วๆครับ
เต็มไปถ่ายมุมนี่ มึงดูดิ
อันนี้เขามานั่งเล่นซื่อๆครับบ่ได้มาตั้งแคมป์
กระต่ายป่าคาเฟ่
ตั้งแคมป์กับแถวนี้แล้วครับผมว่า ครับมันก็มีร้านขายน้ำด้วยครับ อยู่กระต่ายป่าคาเฟ่นะครับ สโลบาร์ ใช่ไหมครับพี่ดูพี่คนขายหน่อย
ใช่ค่ะ
นะครับเปิดตั้งแต่กี่โมงครับพี่
9 โมงถึงบ่าย 3
โอเคครับ
มีบราวนี่ด้วยนะครับ
ก็
ทิชชู่อะไร
น้ำไหลนะครับนี่
ครับผมน่าอร่อยมาก
มีเบิร์ดน้ำแล้วครับ
เฮ้ยมาดูมาดู
เมนูนะครับนี่
มาดูเมนู
นะครับเมนู
มาลงมาทางหลุมแล้ว โอ้เซียนเวท โอ้น้ำใสครับผม
บุษน้ำประปาบ้านกูแบบ
ลำธารครับผม
มาเสียตีเท่านะปลาตัดน่ะ
เอ้ามีป่าอยู่ด้วย น้ำใสอีดีครับผม
บันถ่ายรูปอ่ะ บันถ่ายรูป
ว้าว เฮ้ยบันจัด
นี่
เฮ้ยเท่เท่เท่
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ฮะ ศูนย์แอปเปิลบลับเคมไอ้
เย็ดบาวทีมออกลงบันถ่ายรูป ผู้กระดิ่งโป่ง
แม่งบ่ฮานี่ถ่ายแต่ผู้เทศแน่บ่ถ่ายคลิปจักเทื่อ
ลองกินเหล้าแล้วแม่งแบบโคตรบ่มีกลิ่นเลย แบบมันบ่มีกลิ่นคือพวก
มึงเป็นโควิด
ไอ้บันไทยกูดูบ่บัน
ไปไป ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
เจ๊นี่เลยวะ
เวฟเกียร์หนึ่งเด้
ต้องมาทางนี้วะ
เวฟไม่ต้องลังเลเด้อเพื่อนเด้อบิดเลยเด้อ ไปไปตัวยูยูยู เพื่อนมึงอย่าเอียงตัวไปข้างหลังเด้อเพื่อนล่อทั้งหนาลอยเด้ โน้มตัวไปทั้งหน้าเพื่อน โน้มตัวไปทั้งหน้า
ไปเคมแล้วครับก็ผ่านน่ะ เมียผมจมนี่
เต้งกูอีขั้นเคลียร์กับแม่มึงว่ะเพื่อน
อ๋อ
เอ้ยมันเป็นหยังนะพี่เจ้าของเรือนนี่ครับ
ตู้อย่าจับตู้ ไอ้เวลาสร้อยมัน
อ๋อจับเลย อย่าจับ
เดี๋ยวไปนึงไปนึง
ตั้งรับก่อนเพื่อน
ไปขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวเอาลูกไปออกก่อน
มาเบิ่งแนวแม่ผมจะจมนะครับ เบิ่งแม่ผมจมนะครับ
โอ้โหย แม่เต้งต้องเห็นสิ่งนี้ครับที่โน้มตัวไปทางหน้าเพื่อน สวยสวย
สุดยอดครับสุดยอด ในชีวิตนี้ไม่เคยเห็นอย่างจะสี่เลย แมงเชียงต่อชีวิต
ไปห้วยกบคูณ เอาเฮ้ยกงไม้ค่ะกงไม้ค่ะ เอาออกก่อนเอาออกก่อน
ตอนนี้เขาอยู่
ห้วยแหงเหี้ยยังตู้
เฮ้ย เบส มือหนาวถือเหล้ามาใส่บอลรถมานำหน่อย
เอาศาสตร์บักเต้งไม่ได้ใส่เลยวะ ศาสตร์มึงอะ
เวฟถามมาดู เวฟถามดิ
ห้วยกกคูณนะครับเอา ห้ามใช้พื้นที่ โอ้โห สวยอีหลีครับแต่กกไม้บ่มีเลย คันสิไปถ่ายกันลงหลุมไก่ครับ
มุมไหนมุมไหนได้บ่
กกไม้บ่มีเลยเนาะ
เฮ้ยไปบ่นะมันมีทางไปอยู่นะ
ต้องลงลึกว่ะ
ไปบ่หน้าทางน่ะมันขี่ได้บ่ฮะ ว่า เขาบ่เคยมาเพื่อเขาหลงไงเพื่อน
<laughs> เบิ่งบักเตอร์
เออเขาหลงภูเขาเลย เออคันเขาบ่เคยมาน่ะนี่หาไปโดยที่นักว่านะ
ต่ออย่างวะ ถึกเผาหรือเปล่า อ่ะ
มันเป็นตอไม้
อืม
ใช่
สวยครับสวย โอ้มีเรือครับ
แม่เขาขึ้นพุ่นบ่วะ
ว่าจาก
บ้านเขาขึ้นพุ่นบ่
ฮะ ก็รู้สึกไฟคือคุ้นๆดิ แต่โบแมน นั่นนะ โบแมนก้านเหลืองว่ะ
นั่นเหรอ
เออ